ได้เวลาเล่นแล้ว นายทำได้นะ วู้เกือบไปแล้ว รอไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ไปไปไป เย้ เออ <laughs> โอ้โอ้ ทีมทูบ็อกซ์ตอบรับทุกสาย เร็วเข้าทอชเราไม่งานต้องทำนะ
ไงทีม Two Box มีปัญหาเกิดขึ้นในดินแดนแช่แข็ง ทรัคเทิลไปยังดินแดนแช่แข็งเพื่อไปดูสนามเด็กเล่นแช่แข็งมหาสนุก เขาเห็นห่วงเหินเวหา ห่วงเหินเวหาที่ใหญ่ที่สุดที่ทรัคเทิลเคยเห็น และเขาก็อยากเล่น ทรัคเทิลวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่มันก็ยังเร็วไม่พอ เจ้าอนิมาคาพลาดและตกลงไปหลังฟาดพื้น ตอนนี้เขาลุกไม่ขึ้นและก็ขยับไม่ได้ เราต้องไปช่วยเขาแล้วล่ะ
Anime Watch พร้อม Anime 2 พร้อม พร้อมลุยแล้วหรือยังทอช กำลังไปช่วยแล้ว เร่งมือเขาเถอะ เย้ ไปกันเลย ว้าว ดูนี่สิ จอดตรงนี้กันทอช อย่าห่วงเลย ทีมทูบ็อกซ์มาแล้ว เฮ้ย ไม่ต้องกลัว นี่น่าจะได้ผล ว้าวปริศนานี่สุดยอด มาแก้ปัญหาใหม่ๆกัน เฮ้ย ผมว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้น ไปคาบมา <laughs> เยี่ยมมาก โอ้ไม่มันติด ดูเหมือนเราต้องการความช่วยเหลือจริงไหม โทรหาเพื่อนกัน Anime Watch ทำงาน Anime Pop เริ่ม อยู่นั่นไง ว่าไงเพื่อน ระวัง ทำไมมันไม่ทำงานน่ะ <laughs> ฉันนึกออกแล้ว เฮ้ย <laughs> นี่น่าจะได้ผล เก่งมาก ไม่ต้องกลัว อ่ะได้แล้ว ทีมทูบ็อกซ์ ภารกิจสำเร็จลุล่วง เฮ้ย ได้เวลาเล่นแล้ว เย้ ว้า จอห์นนี่กับทอชแก้ไขร่วมกันเพื่อนกันตลอดไป เฮ้ยทอชอยู่ไหนอะทอช ทอชเจ้าหมาบื้อ ฮะ ว่าไงเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทอชอยู่ไหนอะทอช เก่งมาก ฮะ ทอชเจ้าหมาบื้อ เก่งมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เร็วเข้าทอชเรามีงานต้องทำนะ
ทีม Two Box กำลังสนุกกับการเตรียมงานวันส่งท้ายปีเก่าเชียวนะ แต่เพื่อนคันหนึ่งของเธอกำลังมีปัญหานะสิ เคทาสตีลกำลังอยู่ระหว่างการซ้อมดำน้ำประจำวัน แต่จู่ๆคลื่นยักษ์ก็ซัดเขาเข้ามาเกยฝั่ง พวกเราก็รู้ดีว่าเคทัลสตีลชื่นชอบการดำน้ำใกล้ชายหาดขนาดไหน แต่วันนี้เขาเพลิดเพลินจนลืมไปว่ากระแสน้ำในมหาสมุทรรุนแรงแค่ไหน แสงแดดแผดเผาเกินไป จนเขาไม่สามารถกลับไปยังมหาสมุทรด้วยตัวเองได้ เขาต้องการความช่วยเหลือจากเธอทีม Two Box
Anime Watch พร้อม Anime 2 พร้อม พร้อมลุยแล้วหรือยังทอช กำลังไปช่วยแล้ว เด้งมือเขาเถอะ เย้ ไปกันเลย ดูสิทอชเราใกล้แล้ว โอ้ไม่มันติด ว้าว ทอชรู้สึกอะไรมะ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปทีมทูบ็อกซ์ว่าไงเพื่อนไม่ต้องห่วงเราจะดูแลเธอเอง อะ ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ด้วย Anime 2ไปดูกันเถอะสกิปปี้ดู <laughs> ไปเร็ว เราแก้ไขเองไม่ได้เราต้องการความช่วยเหลือ มันจะเรื่องใหญ่อะไรอะ เธอพูดว่าทอช ทีมเวิร์กตลอดไป ได้เวลาใช้ Anime Watch Anime Watch ทำงาน Anime Pop เริ่ม ว่าไง เพื่อนๆของเรามาช่วยเราแล้ว ไม่ต้องกลัวพ่อเบิ้มเราจะพานายออกไปพร้อมไหมเพื่อน ใช้พลังของนาย ไปไปไป เราไปแก้ไขด้วยกันเถอะ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย วู้ฮู้ เราจะทำให้ยิ่งใหญ่ <laughs> ทีมทูบ็อกซ์ไม่เคยพลาด เย้ฮ่า แล้วอีก เยี่ยม เย้ ไอ้เวอ เก่งมาก จอห์นนี่กับทอชแก้ไขร่วมกันเพื่อนกันตลอดไป